ตอนนี้ผู้บริหารอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณอรรถกฤตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ โดยส่วนตัวของ Bitkub ช่วงนี้คึกคักไหมครับ
ช่วงนี้ก็คึกคักมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าก็กระแสทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะครับ ก็ ปัจจุบัน Trading Volume ที่ Bitkub เราก็โตขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทต่อวันเลยครับ
ว้าวครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้โลกดิจิตอลมอง ให้ความสำคัญกับเรื่องของทรัมป์ที่ขึ้นมาเป็น ประธานาธิบดีคนใหม่มากหรือน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆค่อนข้างมากเลยครับ จริงๆตลาดเนี่ย <clears throat> take into account เรื่องด้านราคามาค่อนข้างเยอะแล้วครับ แล้วก็ประจวบเหมาะนะครับกับ cryptocurrency cycle ด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ เข้ามาในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยน่าจะเข้ามาในช่วงประมาณปี 2021 ซะเยอะ นะครับ แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างปรับตัวเยอะทีเดียวนะครับ จนกระทั่งตลาดมันลงไป ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะ คิดว่าตลาดน่าจะไม่กลับมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูภาพรวมของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับว่ามัน run เป็น cycle นะครับ มันมาประมาณทุกๆประมาณ 4 ปี นะครับ ซึ่ง 2021 บวกมา 2020 อีก 4 ปีเนี่ยก็ 2025 พอดีนะครับก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างบวกนะ
ครับ
ถ้าเราดูย้อนกลับไปด้วยก็ตามนะครับ จะเห็นนะครับว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมีการปรับตัวเนี่ยอย่างสูงทุกๆ 4 ปีจริงๆนะครับดูที่เกิดขึ้นแล้วในปี
ครับ
2021 2017 2013 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า มีประวัติศาสตร์มีการ repeat 2025 นะครับ โดยการนำของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ก็น่าจะเป็นปีที่ตลาดมีการปรับตัวสูงทีเดียวครับ
ครับ คุณอรรถกฤตครับ มองว่าหลังจากนี้เนี่ยกระแสความนิยมในการลงทุนเงินดิจิตอลจะสูงขึ้นหรือไม่ครับ
ถ้าดูจากเทรนด์แล้วก็จะสูงขึ้นครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนครับ มันมี cycle ของมันนะครับ มี Bitcoin halving เกิดขึ้น ปีที่แล้วมี Bitcoin ETF เกิดขึ้นทำให้สถาบันเข้ามาถือ ได้ใช่ไหมครับ มีทรัมป์เข้ามาอีกนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนลองศึกษาดูครับว่ามี innovation อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ในวงการนี้บ้างนะครับ มีการเอาของที่จับต้องได้อย่าง real world asset tokenization นะครับ มานะครับเป็น back ให้กับโทเค็น เอาคอนโดเข้ามา back เอา CarbonCredit เข้ามา back อะไรเข้ามา back มากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบกับนะครับประธานาธิบดีทรัมป์แน่นอนครับว่าเขาตั้งใจที่จะซื้อ1 ล้านบิตคอยน์เข้ามาในคลังด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่เป็นบวกค่อนข้างเยอะครับ
ครับ แล้วก็สินค้าหลักยังจะคงเป็นบิตคอยน์ต่อไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม หมายความว่า
คนที่เหรียญที่คนนิยมเล่นต่อจากนี้ยังเป็นบิตคอยน์ไหมพวก Ethereum อะไรหรือว่าอื่นๆเนี่ยมีโอกาสจะกลับขึ้นมาแซงไหมครับ
คิดว่าอาจจะยังไม่น่าจะมีสินทรัพย์ตัวไหนที่จะแซงบิตคอยน์ขึ้นมาได้ครับก็ต้องบอกครับว่าจากประวัติศาสตร์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย key driver เนี่ยจะมาจากบิตคอยน์ก่อนเสมอ นะครับแต่ว่าตลาดจะไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยบิตคอยน์ 100% ซะทีเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจาก nature แล้วเนี่ยตลาดเวลาขยับตัวเนี่ยครั้งใหญ่ๆเนี่ยจะขยับจากบิตคอยน์ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะตามไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า alt season หรือ alternative coin season เงินเนี่ยจะเริ่มไหลจากเหรียญใหญ่ๆอย่างเช่น Bitcoin Ethereum เนี่ยเข้าไปเหรียญในที่เรียกว่า alternative coins หรือ alternative tokens มากยิ่งขึ้น อันนี้คือ nature ของตลาด นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้นครับ ปัจจุบันแล้วเนี่ย market cap นะครับหรือมูลค่าตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอยู่ที่ 3.5 ล้านล้านเหรียญ นะครับโดยที่เป็น
ครับ
Bitcoin อยู่ประมาณเกินครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว key drivers ก็ยังคงเป็น Bitcoin อยู่ แต่อีก 30-40% ในการ drive ตลาดเนี่ยก็จะเป็นเหรียญเล็กๆ ย่อยลงมาครับ
อืมครับแล้วประเมินราคาสินทรัพย์อย่างบิตคอยน์เนี่ยครับเอาแค่ปีนี้ก็พอน่าจะเป็นยังไงครับเป็นขาขึ้นต่อไหมครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมเองไม่สามารถให้ financial advice ได้นะครับแต่ว่าก็จากเทรนด์ที่เห็นนะครับ
ครับ
ก็มีเชิง positive ค่อนข้างมากครับ คิดว่าอาจจะไปต่อได้ครับ
แล้วก็อีกเรื่องของกระแสครับคิดว่าไอ้พวกเหรียญมีมหรือเหรียญที่เก็งกำไร ระยะสั้นต่างๆน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นไหมครับในยุคนี้ครับ
ครับจริงๆแล้วมันเป็นทุกยุคทุกสมัยครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากทุก cycle เนี่ยก็จะมี ทุก cycle ก็จะมี character ของมันนะครับ โดยที่ครั้งนี้เนี่ย character ของมันก็จะไปในค่อนข้าง ทางมีมอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก็ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็มีการ
ครับ
launch meme coin ของตัวเองนะครับชื่อว่า Official Trump นะครับซึ่งมีมูลค่าหลายแสนล้านเลยในปัจจุบันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกระแสหนึ่งที่น่าจะเป็น รสชาตินะครับหรือเป็น
ครับ
preference ของ cycle นี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็อยากที่จะให้พี่ๆทุกคนที่ได้ลงทุนกับเหรียญประเภทนี้เนี่ยก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
ครับกลับมาถึงตัวของ Bitkub Exchange เองแล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีแผนอยู่ตลอดเลยว่าเราอ่ะจะเดินหน้าเข้าตลาดทุนหรือว่าเข้าจดทะเบียนตลาดหุ้นไทยตอนนี้ความคืบหน้าของเราไปถึงช่วงไหนแล้วครับ
อืมครับก็จริงๆตรงนี้เราก็มีการเตรียมการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรามีการแต่งตั้ง FA มาสักระยะแล้วนะครับ มีการผ่าน audit มาสักระยะแล้ว ซึ่งผลออกมาก็ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับ ก็มีการแต่งตั้งบอร์ด นะครับที่มีความรู้ความสามารถ ระดับประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดยรวมก็คืออยู่ในเฟสของการแต่งตัวเตรียมตัวอยู่นะครับแล้วก็คาดว่าจะยื่นภายในประมาณ quarter 1หรือ quarter 2ปีนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนี่ย ก็ อาจจะมองว่าเป็นสิ้นปี นะครับถ้าเป็นไปได้ นะครับแต่ก็อาจจะขอรอดูภายหลังจากที่ยื่นกับสำนักงานกลต.ก่อนครับ
ก็ ก็แปลว่าตอนนี้น่าจะ ชัดเจนเรื่องยื่นเนี่ยภายในครึ่งปีแรกเราก็จะเข้าตลาดจะชัดเจนในครึ่งปีหลังอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
ทีนี้ขอคร่าวๆแล้วกันว่าสมมุติเราเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากการระดมทุนนะครับ เราน่าจะใช้ในส่วนไหนเป็นหลักครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในด้านการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคงต้องมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งใน Key Projects ที่เราต้องการที่จะลงเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราต้องการที่จะขยับขยายไป ทำแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกันนะครับในต่างประเทศนะครับรวมถึง ตามเกณฑ์สำนักงานกลต.แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการดำรงเงินสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนหรือตลาดที่มันใหญ่ขึ้นด้วยครับก็จะใช้ เงินจากการระดมทุนเนี่ยไปลงในส่วนนั้นเป็นหลักครับ
ต่างประเทศที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับประเทศที่เรามองว่ามีโอกาสมากที่สุด คือประเทศตรงไหนล่ะครับ
ครับจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเราใกล้แล้วครับที่จะเปิดแพลตฟอร์ม นะครับต่างประเทศตัวแรกของเรานะครับอยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับ ก็
อ๋อ
จะเกิดขึ้นใน quarter 1ปีนี้ครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าเรามีเงินระดมทุนมากยิ่งขึ้นก็จะ ลงทุนในประเทศ เพื่อนบ้านเรามากยิ่งขึ้นหรือในประเทศเอเชียมากยิ่งขึ้นครับ
เอ๊ะอันนี้ผมไม่มีความรู้นะผมอยากรู้ว่าคนที่กัมพูชาเนี่ยครับเขามีความตื่นตัวเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ก็ต้องเรียนครับว่าตลาดที่กัมพูชาอาจจะเป็นตลาดที่ ไม่ได้ใหญ่เท่าตลาดไทยในปัจจุบัน นะครับแต่ก็มี potential ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเรามองประเทศที่อาจจะ ยังไม่ได้มีการตื่นตัวมากเหมือนกับที่ตอนที่เราเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วที่ตลาดอาจจะยังไม่ใหญ่มากแต่ว่ามี potential สูง
อ๋อเหมือนเราจะไปสร้างฐานใหม่ที่นั่นเลยตอนนี้ครับมีรายอื่นที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วหรือเปล่าครับที่นั่นนะครับ
ครับ ใช่ ปัจจุบัน มี อีกเจ้าหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก็อย่างที่เรียนครับว่าอาจจะตลาดยังไม่ได้ใหญ่มากครับ
อืมครับโอเคกลับมาที่ตัวของเราบ้างนะครับเรามีแผนขยายฐานลูกค้าและจำนวนบัญชีปีนี้อะไรยังไงเท่าไหร่ครับ
อืม ครับก็ปัจจุบันแล้วเราก็มีregistered users อยู่กับเราอยู่ประมาณ5ล้านรายนะครับแล้วก็ปีนี้เราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มเป็นประมาณ6ล้านรายนะครับผ่าน การให้ความรู้นะครับผ่านการตลาดที่เราทำอยู่เสมอมานะครับแต่ว่าส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องการ reactivate นะครับฐานลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่หลายล้านคนอยู่แล้ว นะครับ
อืม
ก็ปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของ Bitkub พอสมควรนอกจากการเข้าตลาดแล้วด้วยนะครับเราก็จะมีการทำ เว็บใหม่หมดเลยนะครับแอปพลิเคชัน Bitkub เราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเราก็จะมีการ list เหรียญอีกเป็นร้อยเหรียญนะครับมีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ user ได้ใช้อย่างเช่น
อ๋อ
ระบบการคำนวณกำไรขาดทุนระบบการถัวเฉลี่ย ลงการลงทุนลงเป็นไม้ลงเป็นสัปดาห์อะไรต่างๆนะครับแบบอัตโนมัตินะครับก็มีฟีเจอร์อะไรอื่นๆที่ให้ลูกค้าใช้ มากยิ่งขึ้นครับ
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากเนี่ยก็คือจะเริ่มจะทำปีนี้แหละแต่ว่าน่าจะแล้วเสร็จพร้อมใช้ทั้งหมดนะครับประมาณช่วงไหนของปีเหรอครับ
จริงๆแล้ว สำหรับแอปพลิเคชันใหม่ Q1 Q2 นี้ก็ได้ใช้แล้วครับ
อ่า
ตัวระบบ Profit and Loss หรือตัวที่คำนวณกำไรขาดทุนของนักลงทุนเนี่ยครับก็จริงๆก็ใกล้มากแล้วครับจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เรา develop มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็จะทยอยออกปีนี้ครับก็เห็นแน่ๆครับต้นปีหลายๆตัวเลยครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคทีนี้มันมีหลายคนนะครับที่แบบว่าสมัครเข้ามาแล้วพอตลาดขาลงก็หนีไปเลยทำให้บัญชีมันไม่ค่อย active อย่างที่กล่าวไปแล้วครับทีนี้ของเราเนี่ยมีเป้าไหมครับว่าจะให้บัญชีทั้งหมดของเราเนี่ย active สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็จริงๆเรามีตั้ง KPI กับทีมเอาไว้แล้วครับว่าปีนี้อย่างน้อยๆสักประมาณ 50% ให้กลับมาครับซึ่ง
จะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เป็น Data ที่เรา ลิงก์กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตครับว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับประมาณ 50% ครับ
จากปัจจุบันมัน active สักเท่าไหร่เหรอครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ Active อยู่เกือบล้านรายครับ
อ๋อครับ ช่วงที่ active กับพูดขออภัยช่วงที่ตลาดบิตคอยราคาขึ้นสูงๆแบบเป็น bull market กับช่วงที่มันซบเซาเนี่ย ยอด active มันต่างกันมากไหมครับที่ผ่านมาครับ
โอ้ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะถ้าเกิดว่าเราดู volume ของ Bitkub เมื่อต้นปี 2024 นะครับกับปลายปี 2024 เนี่ยต่างกันประมาณ 10-11 เท่าครับ
อืมโอเคแปลว่าเราจะพยายามทำให้ตรงเนี้ยมันห่างน้อยลงเนอะ
ใช่ครับ
โอเคหลายๆคนนะครับเริ่มสนที่เป็นหน้าใหม่เนี่ยไม่เข้าใจว่าการลงทุนดิจิตอลเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยยังไงแล้วก็บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นยังไง Bitkub ครับในฐานะเจ้าตลาดนะครับจะแนะนำคนที่สนใจหน้าใหม่ยังไงครับบ้างครับ
อืมก็จริงๆแล้วหนึ่งเลยครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษาตลาดนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าก็ต้องเรียนครับว่าอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ ตลาดที่หอมหวานนะครับสามารถที่จะให้ ผลการลงทุนที่ดีได้บางคนได้เป็น10เท่าก็มีนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ขาดทุนได้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน 90% 95 99% ก็มีนะครับก็เป็นตลาดที่มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้ศึกษาให้ดีก่อน นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าศึกษาดีแล้วนะครับตัดสินใจอยากจะใช้บริการแล้วก็อยากให้ศึกษาหรือเลือกแพลตฟอร์มในการลงทุนให้ดีนะครับดูคุณภาพการให้บริการนะครับดูผู้บริหารดูระบบความรักษาความปลอดภัย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับว่าก็อยากให้ระวัง scam นะครับหรือการโจรกรรมทางไซเบอร์นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นกันโดยทั่วไปแล้วใช่ไหมครับโฆษณาปลอมเว็บไซต์ปลอมหรือแม้กระทั่ง
อืม
call center ปลอมนะครับก็ไม่อยากให้ ผู้ลงทุนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณเคอรรถกิจครับ ก็วันนี้ได้ทั้งข้อมูลได้ทั้งความรู้แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนทั้งที่ลงทุนอยู่แล้วก็น่าจะหาความรู้ได้มากขึ้นแล้วก็คนที่กำลังสนใจลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลก็น่าจะได้แนวทางในการเลือกอย่างถูกต้องครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ